สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สวัสดีแฟนๆชาว YouTube แล้วก็สบายดีเป็นยังพี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยสุผู้สุคนเมิดสุหม่องสุบอนด้วยครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับ มื้อนี้ช่างโรจน์จะพาไปงานขาวดำนะครับเนาะหรือว่างานศพนั่นเองครับ งานศพนี่ก็เป็นงานศพญาติผู้ใหญ่ของช่างโรจน์ครับผม ซึ่งเพิ่นก็มีศักดิ์เป็นคุณปู่นะครับเนาะ ที่ช่างโรจน์จั่วหัวว่าเขยลาวหรือว่าบ่าวนิพนธ์ต้องกลับมางานนี้โดยเฉพาะ หลายคนก็อาจจะสงสัยเนาะครับเนาะว่าช่างโรจน์กับบ่าวนิพนธ์หรือว่าเขยลาวนี่มีความเป็นมาหรือว่าเกี่ยวดองกันแบบใด คลิปนี้ช่างโรจน์มีคำตอบครับ คุณปู่ของเขยลาวเนาะครับเนาะคือคุณปู่ไพกาลจักรนี่เนาะเพิ่นก็เป็นลูกของปู่ทวด ซึ่งปู่ทวดนี่เพิ่นเป็นพี่ชายของย่าทวดของช่างวิโรจน์ครับผม ย่าทวดก็คือ อ่าแม่ของคุณย่าของช่างโรจน์ ส่วนคุณปู่ไพนี่เพิ่นก็มีศักดิ์ใหญ่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็เป็นคุณพ่อของคุณพ่อเขยลาวอีกทีหนึ่ง นี่ก็คือที่ไปที่มาของวงศาคณาญาติหรือว่าเป็นญาติพี่น้องกันนั่นเองครับผม คุณปู่ไพนี่ก็ ภูมิลำเนาเดิมเพิ่นก็อยู่ทางพูนนะครับ จังหวัดยโสธรครับผมเพิ่นก็ได้อ่าโยกย้ายมาอาศัยอยู่ที่อำเภอคำตากล้า ตอนช่างโรจน์เป็นเด็กน้อยอยู่ช่างโรจน์จำได้ว่า อ่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านตอนเพิ่นสิประชุมนี่เพิ่นสิตีคอลอนะครับ ตีคอลอนี่ก็คือกระบอกไม้ไผ่ครับกระบอกไม้ไผ่เพิ่นจะเคาะป้อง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 อ่านี่ก็เป็นสัญญาณของการนั่นเอิ้นลูกบ้านมาประชุมเนาะครับเนาะเป็นสมัยตะกอนตะกี้ซึ่งก็บ่มีเครื่องขยายเสียงคือคุมื้อนี้เนาะครับเนาะเพิ่นเอิ้นประชุมยามใดเพิ่นสิเคาะป้อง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 โอ้แม่นละเพิ่นเอิ้นลูกบ้านประชุมครับสมัยตะกอนตะกี้ตาช่างโรจน์ยังน้อยๆพุ่นละคุณปู่ไพนี่ก็อายุอานามเพิ่นก็ แปดสิบสี่ปีครับ เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านโพนทองตำบลนาแต้อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครนี่ก็อยู่หลายปีครับ ลูกสาวลูกชายเพิ่นก็จนใหญ่มีครอบมีครัวหมดซุคน เพิ่นก็จังได้ย้ายไปอยู่ทางพูนครับ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีบรรยากาศงานศพก็มีแต่พี่แต่น้องมีแต่ลูกแต่หลานครับตุ่มโฮมกัน ญาติพี่น้องก็มาจาก ทั่วทุกสารทิศครับ มาจากกรุงเทพแน่มาจากยโสธรแน่มาจากมุกดาหารแน่และก็มาจากหลายๆจังหวัดด้วยกันครับ บรรยากาศงานศพคุณปู่ไพกาลจักรทางอำเภอวังสามหมอเป็นจังใดติดตามชมกันเลยครับ
เออ คือเป็นทรงนั้นบาดนี้ ฮะ คือกินหม่ำละบาดนี้ กินหม่ำนอนบ่ โอ้ เขยลาวน้อยกินหม่ำแล้ว แพงอยู่ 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 ครับผม ครับผม แพงอยู่ โอ้เอาหม่ำอีก
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
เอาไว้หันก้อนก็ได้ มันสิเครื่องมาไว้
เป็นการช่วยกันนาบุญนะครับวันนี้นะครับช่วยกันนาบุญ เดี๋ยวนำหีบศพลงมาก่อนแล้วดอกไม้ถึงวางไว้บนหลังหีบศพนะครับเอาวางไว้พื้นก่อนนะครับ ห่อลิจาห่อบางสกุลเดี๋ยววางไว้หลังหีบศพนำศพลงมาก่อน ช่วยกันนะครับยกหีบศพลงมานะครับ วันนี้ลูกหลานก็ได้มาช่วยกันนะครับเอาบุญนะครับ ผู้มีพระคุณท่านได้จากไปลูกหลานก็ถือว่าเป็น
ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
แม่คำแปง ไปอุบล แม่ดงชื่นตาคุณหนูพิษตายง ญาติพี่น้องที่เดินมาจากคำตะกร้าไม่มีชื่อก็เรียนเชิญทั้งหมดเลยนะครับเรียนเชิญครับ ญาติพี่น้องบ้านน้อยหันใจนะครับนสนริศรา นะครับคติยวงศ์นะครับนส จรินัน คติยวงศ์จากบ้านท่างาม แม่ตาลจุมมริแม่หอมหวนรุณาวงศ์แม่มวลราชาไกรแม่คำบนสอนชัยนะครับจากบ้านท่างามเรียนเชิญครับ แม่น้อยหารันดานะครับแล้วก็ตามด้วยญาติพี่น้องทางบ้านสมนรินทร์เราเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ บ้านสมนรินทร์ รายชื่อส่วนสวนทางกัน ฟังแล้วก็ออกซ้ายออกขวาไปเลยประตูอยู่สามด้านนะครับ เรียนเชิญญาติพี่น้องทางบ้านสมนรินทร์นะครับ ทำพิธีล้างหน้าศพนะครับตามด้วยญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับล้างหน้าศพพิจารณา แล้วก็วางดอกไม้จันทร์นะครับกราบนิมนต์ครับ ให้พระคุณเจ้าเสร็จซะก่อนเราถึงทำนะครับเราถึงต่อนะครับ แม่ขาวก็ต่อสามเณรเลยนะครับเออ แม่แม่ขาวแม่ขาวแม่ขาว แม่ขาวอันอันหลังจากที่ อนิจจังสังขารเอ่ยไม่เคยคิดฟ้าลิขิตชีวิตเขาเพียงเท่านี้ มัจจุราชพัดพราก จากไปพันญาติโศกสันหดหูมิรู้คายขออัญเชิญเทวทุกสถานนำดวงวิญญาณคุณพ่อไพรกาลจักรสู่จุดหมายสวงสวรรค์ชั้นใดไร้อุบาย ภพสุดท้ายสถิต นิจนิรันดร์ เอาเอาผู้ชายลงมาด้านนี้ให้ลงมาจากคนให้เดี๋ยวให้แม่ขาวขึ้นแล้วจากคนเขาจังขึ้นอ่าผู้ชายเอาไปไป อ่าผู้ชายด้านนี้ลงมาจากคนให้ว่างๆจักน้อยเพราะเป็นช่องให้แม่ขาวก่อน วันนี้ลูกหลานก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลในการบวช บวชเป็นเณรบวชขาวนี่แหละนะครับในช่วงสั้นๆแล้วก็ตั้งใจส่งอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อได้ไปสู่สุคตินะครับ พ่อนั้นนะครับ พระคุณพ่อนั้นประมาณไม่สิ้นสุดแม้สมมติเอาแผ่นดินสิ้นแห่งหน เป็นหมึกก้อนผ่อนละลายในสายชนให้ทั่วหนแห่งสมุทรสุดนที แล้วเอาเขาพระสุเมรุที่เด่นล่าเอาปากกาจุ่มหมึกบันทึกที่ เอาท้องฟ้าเป็นกระดาษวาดคดีแล้วเขียนชี้ชมบุญคุณบิดา เขียนจนสิ้นดินฟ้ามหาสมุทรเขียนจนสุดพระสุเมรุที่เด่นล่าแต่ไม่สุดสิ้นบุญคุณบิดาจึงนับว่าใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งทั้งปวง นะครับคุณบิดามารดานั้น ใหญ่ยิ่ง นะครับ วันนี้ท่านได้จากไปลูกหลานก็ทำเต็มที่ทำให้คุณพ่อนะครับได้ไปสู่สุคตินะครับ เรียนเชิญเลยนะครับญาติพี่น้องครับทีนี้ก็เป็น ญาติพี่น้องทุกคนนะครับเรียนเชิญนะครับดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย นะครับ ส่วนลูกหลานที่จะถ่ายรูปนะครับก็ก็ก็มายืนถ่ายตรงดอกไม้นี่แหละเอ้าไม่ใช่ถึงบินนะพอเห็นอยู่ <laughs> เชิญครับครับโอ้มาอยู่จากอยู่ทางใด อันอัน พระเจ้าจังรูปเนี่ยประชุมเพิ่มคน คือสมณเณรก็ได้ลูกหลานมาผู้บวช
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ตัสสะ ภะคะวะโตอะ
ธัมมาอัปยากตะธัมมากุสเมธัม กุสรายสมิงสมเยกามาวจรังกุสรังจิตังอุปันนะโหติ ยสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารมณังวาสัทธา นา คันธารมนังวารสารมนังวาโพธาภารมนังวา นารมนังวายังยังวาปนาราปตัสสมิงสมเย โหติอวิเคโปโหติเยวาปนาตัสสมิงสมเยอัญเย
นี่แล้วคนเฮาเนาะ
ปิอาติปติจะสมุปปันนาอรุ
อืม
ธัมมาอิเมธัมมะกุสราปัญจขันธารูป ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารัก วิญญาณ ขันโทตาตกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปฏิปันนัง
โอ้ ใส่ไม้คมแหงนำเนาะ
ตังวาพหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหิตังวาปณิตังวายังทุเรวา
สองลำเท่านี้ล่ะติ นี่แหละไปกัน
วาตเกกัจฉังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวาอายังเจตนาภาโพอนุรักขณา พุทโธชโนโคตรภูพยุ อัปปโยปรโตภาภาคมโนหภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปัน ปเรติโตอะระหะอะระหัต ปฏิปันโน ปุคคาโรอุปราปาติชาชิกะตปรมะเตนาติอามันตายโย โตปรมาโตตโตโสปุคคาโรอุปราปาติ ปรมาเทนะตินะหิวังวัต
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ตัวมาอยู่หนอ เออคุณน่ะ
มาเด็กพี่น้องนะ
แม่นว่ะ
พ่อมันพ่อพ่อ
เออ ฝนตกอยู่บ่เมื่อคืนนี่ ตั้งหุ่นนั่น ตกบ่แห้ง โอ้เมื่อคืนนี่ตกแห้งได้อยู่บ้าน
อยู่ใส่เนาะ
แห้งแห้ง โอ้จนน้ำ หงทาง
แต่แห้งอย่างนี้หนองเลยว่า ห้างแล้วชาติมันไปทาง
อืม โอ้บ่หาใหญ่ตื่นบ่ หาใหญ่หากระตื่นบ่ โอ้สวัสดีครับเว้ย
ตื่น ตื่นไหม
เออ
ไม่ว่าตื่นไหมบ่
ครับผม ครับผม ครับผมมาดูครับผม โอ้
ตื่นไหม
<laughs>